อย่างในวันนี้สิ่งที่โมคาดหวังจากตอนแรกก็แบบอยากให้น้องแตงโมมาอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้พี่สาวอะไร
เมื่อคืน
เออ ๆ
เราก็ คิดถึงพี่นึกถึงหน้าพี่ในใจตลอดเวลาว่า ว่ามานะแบบ คือพี่พี่โมเป็นคนชอบกอดไม่ว่าจะการเล่นละครหรืออะไรเรา เวลาหนูร้องไห้ไม่ได้เราเล่นละครพี่จะบอกอมีนามานี่แล้วก็จะลากเรามากอดแล้วร้องไห้ได้ทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไร แล้วแบบเราก็บอกว่ามาแป๊บเดียวก็ก็ก็ให้มา เห็นไหมจะร้องอีกแล้ว
คือเหมือนเมื่อคืนเราสัมผัสได้
คือ
เรารู้สึกได้
คือเราเรารู้ว่าพี่เราอ่ะชอบมากอดจากข้างหลังชอบมาชอบเขาชอบการกอดให้กำลังใจกันเราก็บอกว่ามาสองสามวิก็ได้แค่แบบมามากอด
อ่ะแล้วอย่างวันนั้นเราเรารู้สึกได้ไหมว่าเขามาแล้ว
พี่โมมาแบบให้กำลังใจเรา
เขามา
เรารู้สึกตั้งแต่ในรถแล้วนะเพราะเรารู้สึกว่า ไม่รู้นะหนูรู้สึกเองหรือหนูคิดไปเองก็ไม่รู้แค่เรารู้สึกว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เรานึกถึงพี่ พี่มากอดแล้วก็ชอบเอาหน้ามาอยู่แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกแค่นั้นเราก็ขนลุกไปทีหนึ่ง แล้วเราก็คิดว่าเออพี่เขาไม่น่าจะชอบคนเยอะแหละก็ก็ก็น่าจะ ก็น่าจะมาส่วนตัวกับเราแต่ก็ไม่รู้นะอาจจะคิดไปเองแต่เราอ่ะคุยกับพี่ตลอดเวลาว่า ว่าแบบเออหนู มานะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้มายินดีด้วย
หนูหนูได้มีพูดคุยอะไรในใจกับพี่เขาไหมวันนี้อะไร
คือจริงๆอะค่ะโมได้พูดคุยกับพี่เขาตั้งแต่ ตั้งแต่เราเราเจอร่างของพี่ไปเราได้มีการไปคุยที่ที่นิติเวชเลยเราเราขอเจ้าหน้าที่เลยว่าว่าขอขอคุยกับพี่หน่อยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการรออยู่ตรงท่าน้ำ หนูก็คุยกับพี่ริมแม่น้ำทุกวันคือเราอยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมง มีเวลาหนูก็คุยหนูก็บอกพี่มาเถอะพี่ไม่ต้องอายนะคนอื่นไม่เห็นหรอกไม่เห็นพี่ไม่สวยหรอกพี่จะสวยตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากลัวว่าเขาจะไม่ขึ้นมาเพราะเขาไม่สวย
โมว่าถ้าถ้าในวันนี้พี่แตงโมมาเขาจะแสดงความยินดี
อย่างน้อยก็ พี่โมก็ อย่างน้อยก็ก็เดี๋ยวพี่อนนามาฮิปโปมานะคะก็ ก็ยังดีที่ที่ยังมีคนในกลุ่ม ในกลุ่มที่ที่
ยังเป็นตัวแทน
ที่สนิทกับพี่โมอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราอยู่ด้วยกันดูแลกันนะคะมา
เหมือนวันนี้จริง ๆ แล้วเราก็มีนัดกันด้วยเนาะ มีนัดกับพี่เขาด้วย อะไร
คือเราก็มีการบอกแล้วแหละเมื่อคืนเมื่อวานก็ได้คุยกับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็เออยินดีด้วยนะพอดีเราไปต่างจังหวัดแล้วก็เออเราก็ไม่ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โมพี่อนุญาตถามถึงในส่วนของคดีหน่อยอย่างเมื่อวานมันจะมีแบบเหตุการณ์ที่แบบใบพัดเรือตกน้ำอะไรเงี้ยหลายๆคนมองว่ามันมีพิรุธอะไรเงี้ยสำหรับตัวเราเรามองในเรื่องนี้อย่างไงบ้าง
หลาย ๆเหตุการณ์
สำหรับตัวโมนะ โมมองว่า อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ โมเชื่อว่าความความยุติธรรมมันยังมีอ่ะรูปคดีอ่ะพี่สังเกตดีๆดิ มันพลิกไปพลิกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาแต่โมไม่อยากให้คนอื่นอ่ะหรือคนทั่วๆไปอ่ะเขาหลงประเด็นกันว่า จะต้องเป็นประเด็นนี้นะจะต้องเป็นประเด็นนี้นะคือจริงๆอ่ะ เราอยากจะให้ มองที่หลักฐานพยานสิ่งแวดล้อมวัตถุบุคคล หรืออะไรต่างๆที่มันสามารถชี้ชัดได้ถึงข้อเท็จจริงอ่ะว่า อันนี้คือถูกอันนี้คือผิด โมไม่อยากให้คนคิดไปเรื่อยว่าโอ๊ยสัมผัสได้โอ๊ยคือเรารู้นิสัยพี่เราว่าพี่เรา เวลาเรามองในคลิปวิดีโอทาง TikTok ก็ดีหรืออะไรก็ดีในแต่ละคนที่ออกมาบอกว่า พี่โมมาผ่านบ้างอะมาอะไรบ้างอะเราแค่รู้สึกว่า เออทำไปเถอะ ไม่ใช่นิสัยพี่เราเรารู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็แล้วแต่วิจารณญาณคนอะนะคะ แต่เราไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นเราเชื่อว่า เราเชื่อเหมือนที่พี่โมเชื่อ ว่าเขาอยู่กับพระเจ้าแล้วจริงๆเขา เขามองเราอยู่เขาขอบคุณเราเขา เขามองเราอยู่อะพี่เขาเขาไม่ได้มาแบบ มาเฮี้ยนมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ หนูไม่เชื่อ
แสดง
หนูเชื่อในสิ่งที่พี่หนูเชื่อมาตลอดว่า หมดหน้าที่เขาแล้วเขาอยู่กับพระเจ้าเขามีความสุขแล้วเขาเป็นนางฟ้าแล้วเหมือนที่ทุกคนคิดให้คิดแบบนี้ดีกว่าค่ะ
แสดงว่าโมเองค่อนข้างที่จะเชื่อเขาเรียกว่าอะไรเชื่อในในในกระบวนการ ตำรวจอะไรงี้ว่ามันไม่ไม่น่าจะมีนอกมีในมีอะไรอย่างงี้แน่นอนใช่ไหม
เอาจริงๆถ้าตามหลักความจริงอะหลายๆเรื่องอะหรือทุกๆเรื่องอะเราก็ไม่สามารถรู้ถึงความจริงจริงๆจริงที่สุด เราไม่สามารถรู้ได้จริงไหมคะเพราะฉะนั้น มันอยู่ที่เราสันนิษฐาน และเดาว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลย วันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้กระแสข่าวมาอีกอย่างหนึ่งละ ทีนี้โมอยากให้มันโมอยากให้โฟกัสที่ โอเคเรื่องคดีตอนนี้ต้องปล่อยเป็นของเจ้าหน้าที่ ทุกอย่างคือเจ้าหน้าที่ นิติเวชก็หน้าที่แพทย์ทุกคนเขาจะต้องมีจรรยาบรรณในหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วโมเชื่อในสิ่งสิ่งนี้ แล้วโมอยากให้ทุกคน concentrate กับงานของพี่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ร่วมกันส่งพี่ทำเพื่อพี่ให้ดีที่สุดครั้งสุดท้ายดีกว่า แล้วหลังจากงานพี่เสร็จ อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวว่ากันก็ได้อะไรแบบนี้คือเราอยากให้มองพี่เราเป็นหลัก
โมครับกลัว กลัวจะมีพลิกไปพลิกมาอีกไหม
มันพลิกไปพลิกมาทุกวันจนทุกวันนี้หนูก็ไม่เสพข่าวแล้วหนูมองว่า อะไรที่เราเห็นอะไรที่เรารู้และสัมผัสได้และเราเห็นว่ามันอันนี้คือเรื่องจริงเชื่อ แต่ถ้าอะไรที่ ลอยไปลอยมาพี่ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้อะไรที่มันดูเป็นคอนเทนต์นะโมปล่อยผ่านเลย ไม่เป็นไร แล้วแต่เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราเชื่อในข้อมูลที่ที่เรามีที่เรารู้
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ขอถามนิดนึงมันจะมีเรื่องตอนนี้คือเหมือนแบบ เอ่อคนปล่อยรูปคนปล่อยเอ่อมันเป็นภาพที่ไม่ดีอะไรเงี้ยคืออยากจะบอกอะไรไหม
คืออย่างนี้ค่ะ พวกหนูได้ขอร้อง
อืม
ทุกๆคนตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าจะเป็นหนูแอนนาฮิปโป คนในกลุ่มทุกคนที่เรารู้ว่าพี่เราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราพยายามขอแล้วว่า ขอร้องเธอ พี่อยากให้ทุกคนจดจำในภาพที่สวยๆ อย่าแชร์อะไรที่มัน
ไม่งาม
ใช่ค่ะ เก็บภาพดีๆไว้ดีกว่า อย่าคิดว่าแชร์แล้วตัวเองจะได้กระแสได้คอนเทนต์หรืออะไรคือ โมไม่อยากให้คนอื่นมาเอาหน้าแล้วใช้พี่เราเป็นเครื่องมือโมว่ามันไม่ถูกต้อง ถ้าพี่อยากให้เราจำในภาพที่สวยๆ คือขอบคุณพี่นักข่าวทุกคนจริงๆนะที่แบบ แชร์ภาพของพี่โมทุกภาพสวยหมดเลย เราเห็น แล้วเราก็แบบ เออเขาทำให้เราเนาะแต่บางกลุ่ม เข้าใจว่ามันเกินหน้าที่ เอ้ยมันคือหน้าที่แต่เกินไปหน่อย แค่นั้นเอง
อยากอยากจะบอกอะไรไหมถือว่าหรือว่าจะดำเนินการ เอาเรื่องไหมอะไร
เราเอาเรื่องกับใครไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นเรื่องสาธารณะ มันเป็นเรื่องของประเทศนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้น อย่างน้อยก็มีจิตสำนึกและจรรยาบรรณที่ดีหน่อยก็ก็พอแล้วค่ะ
โมอย่างงานของแตงโมที่จะเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดสิบสองสามเนี่ยเรามี
เรา plan plan ไว้ยังไงบ้าง
อะไรที่จะตั้งใจที่อยากทำให้เขาเป็น
มีอะไรทำให้พี่เขาเป็นพิเศษ
คืออย่างคือเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะคะว่า ใครทำหน้าที่อะไรอย่างโมเนี่ย โมก็จะมีหน้าที่ ในเรื่องของภาพนิ่งวิดีโอต่างๆ การตัดต่อ จะจะเป็นทางโมที่รับผิดชอบ ทำให้งานพี่ออกมาสวยที่สุดเหมือนวิดีโองานคุณพ่อ หนูก็เป็นคนทำ อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหนึ่งถึงสิบสามก็คือเป็นงานสวดภาวนาให้พี่ ส่วนวันที่สิบสี่เราจะมีการเคลื่อนย้ายร่างของพี่จากนิติเวชอะค่ะ ไปที่รังสิต เพื่อเพื่อส่งพี่ขึ้นสวรรค์ค่ะ
ก็
ก็พิธีต่างๆ เดี๋ยวจะแจกแจงรายละเอียดให้ดูอีกที คือตอนนี้ ภาพที่ปล่อยออกมาก็คือวันวันไหนถึงวันไหน เดี๋ยวมันจะมีให้ลงทะเบียนถ่าย คิว อาร์ code อะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมไว้ลงทีเดียวดีกว่าค่ะ
ก็เดี๋ยวรอแจ้งทีเดียวเนาะรายละเอียดชัดเจนจาก
ใช่ ใช่
แม่ๆจากเพื่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่รอทีเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็คือเรายังแก้ไขฟอนต์ที่เป็น คิว อาร์ code เป็นอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอให้เสร็จ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างโมเองได้คุยกับทางคุณแม่ว่าไง
คุณแม่กับพี่ชาย
ส่วนใหญ่จะเป็นการกอดกันให้กำลังใจกันซะมากกว่าว่าเออแม่แบบแม่ก็บอกว่า แม่เห็นน้องมาตั้งแต่ตั้งนานว่าเออน้องรักกันกับพี่โมนะอะไรเงี้ยแม่ไม่มีโอกาสได้เจอเลยนู่นนี่นั่นก็ให้กำลังใจคุณแม่ซะส่วนใหญ่โมเป็นคนไม่แตะ ในเรื่องอะไรที่โมรู้ว่ามันเซนซิทีฟต่อคุณแม่เราจะแบบ
มีแต่ให้กำลังใจกันใช่ไหมครับใน
อย่างเดียวค่ะ
อือฮึ
support คุณแม่อย่างเดียวน่าจะโอเคแล้ว
แต่อย่างกับพี่เบิร์ดเองก็คุยตลอด
พี่เบิร์ดคุยตลอด คือพี่เบิร์ดเนี่ยเวลามีอะไรเขาก็จะแบบ ฮัลโหลโมคือคือเราอย่างนี้นะ เราแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับเขาไหมครับว่าแบบเขาอยากทำอะไรให้พี่โมเป็นแบบ
คือพี่เบิร์ดอ่ะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่โมจะคุยกับพี่เบิร์ดที่โมบอกไว้ตอนต้นนะนะว่า พี่เบิร์ดอยากทำชุดแสกสวยๆเพราะพี่โมชอบใส่ชุดแสกสวยๆไง
อืม
เราก็เลยว่าถ้าพี่อยากทำเดี๋ยวเราจะ support เราจะช่วยพี่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ยังไม่ได้คุยกันนะคะ ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้อะไรกันเป็นเป็น
เป็นกิจลักษณะ
ที่จะ
คือรอให้เสร็จงานพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน
แค่เป็น แพลน คร่าว ๆ ในอนาคตใช่ไหม?
ใช่แต่ว่าคือพี่เบิร์ดเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครเนอะเราก็เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวถ้าพี่เบิร์ดเขามีอะไรหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวโมมาบอกก็ได้
พี่โมครับจากเมื่อวานมีการเปิดคลิปหลักฐานเสียงที่เป็นที่ที่พี่แตงโมกำลังแบบร้องเพลงกับมีคนอะไรอยู่ดีๆมีเสียงผู้ชาย
เห็นนานแล้วค่ะ เห็นนานแล้วค่ะ แกะเสียงอะแกะได้นะ แต่เสียงใครก่อน
อืม
เออ อันนี้ก็ต้องฝาก เอ่อทุกคนในโซเชียลด้วยนะคะ ช่วยเหลือพี่ด้วยให้ความยุติธรรมกับพี่ด้วยก็ ถ้าแยกเสียงออกมาได้เลยว่าเป็นเสียงใครก็จะขอบคุณมากค่ะ เออ แต่คือเราเรารู้ว่ามันเป็นแค่เสียงเนอะก็เป็นเสียงใครอ่ะ
แต่ยังยังไม่อยากระบุชัดเจนอะเนาะ
ก็แค่เสียงใครเราก็แค่แค่นั้นอะไรเงี้ยเราก็ เดาไปเองไม่ได้ว่าเสียงใครหรืออะไรยังไง เราก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ
แต่ว่าพอเราฟังแล้วรู้สึกเอะใจหรือว่าสงสัยอะไรไหมครับพี่โมจากเสียงในลักษณะแบบนั้นที่แบบจะมีการเรียกเพื่อนอะไรณจุดจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเอาเพื่อนมานี่อะไรอย่างเงี้ยคือต้องการจะเรียกใครแล้วเรามีความสงสัยหรือเปล่า
ก็สงสัยแต่ไม่อยากเดาไปเรื่อยก็คิดว่า อาจจะเรียกพี่เรา หรืออาจจะเรียกคนอื่นก็ได้ หรือเราอาจจะเข้าใจผิดกันก็ได้ อันนี้ คือตอนนี้มันมีแต่เรื่องที่เราจะต้องสันนิษฐานกันไปเองอะเนาะทีนี้โมก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนน่ะ ดูในเรื่องของความเป็นจริงด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ